ในศตวรรษนี้เป็นยุคไอทีเป็นยุคสารสนเทศของจริงจำนวนความรู้มันเพิ่มขึ้นมหาศาลอย่างรวดเร็วทุกวัน ตัวอย่างที่ดีก็เช่นตัวอย่างทางการแพทย์มันมีความรู้ทางการแพทย์เกิดใหม่ทุกวันเราไล่ไม่ทันเป็นไปไม่ได้ที่จะท่องทั้งหมดดังนั้นเราก็ไม่ได้ต้องการเด็กที่รู้เยอะๆไม่ได้ต้องการนักเรียนที่ท่องเก่งเรียนเก่งแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เราก็อยากได้เด็กอยากได้นักเรียนอยากได้บัณฑิตที่ใฝ่รู้อยากเรียนรู้ของใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็รู้วิธีที่จะเรียนรู้ด้วยก็คือมีทักษะการเรียนรู้ ที่เรียกว่า learning skill พร้อมกันนั้นเราก็อยากให้เด็กมีทักษะการใช้ชีวิตที่ดีด้วยที่เรียกว่า life skill
ด้วยแนวคิดการศึกษาไร้พรมแดน เพื่อพัฒนาทุนมนุษย์ ให้มีทักษะการเรียนรู้สู่สังคมในศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพ และยั่งยืนบนพื้นฐานความเป็นไทย ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการบริหารหลักสูตร และการเรียนการสอนสู่ความเป็นสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายโลกเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมความเป็นเลิศ สนองตอบความต้องการผู้เรียนอย่างหลากหลาย ตามความถนัด และศักยภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ความสามารถพิเศษด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และการมีงานทำ เป็นหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โดยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีดำเนินการตามแนวทางดังนี้ 1. โรงเรียนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในการพัฒนาจัดทำหลักสูตรความเป็นเลิศเฉพาะทาง ได้แก่ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม และวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทางคณิตศาสตร์ AP ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาการงานอาชีพ และห้องเรียนภาษาศิลปะ หลักสูตรห้องเรียนทั่วไป ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทางคณิตศาสตร์ AP ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. โรงเรียนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันการอาชีพที่สอดคล้องกับความถนัดความสนใจของผู้เรียน และความทันสมัยโลกศตวรรษที่ 21 ด้วยการจัดการเรียนการสอนในแบบทวิศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 ดังนี้ ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีเปิดสอนในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาวิชาช่างยนต์ ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาการท่องเที่ยวและการโรงแรมอุบลราชธานี เปิดสอนในสาขาการโรงแรม และสาขาธุรกิจสถานพยาบาล ร่วมกับ CP All เปิดสอนหลักสูตรห้องเรียนการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ Modern Trade ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ 4.0 และห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ 4.0 3. โรงเรียนจัดหลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพได้แก่ ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทหารตำรวจพรีคาเด็ต ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล โดยการร่วมมือกับสโมสรฟุตบอล UFC จากผลการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศรอบ 4 ผลการประเมินระดับดี 2. ผลการทดสอบระดับชาติของโรงเรียนโอเน็ตกลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในอันดับที่ 2 ของจังหวัด และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในอันดับ 3 ของจังหวัดในปีการศึกษา 2562 3. จำนวนนักเรียนเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา ในสภาวะการการศึกษาที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างไม่หยุดยั้ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพิ่มโอกาสการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะศตวรรษที่ 21 เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพสากล